มื้อนี้ Yaisom กับตาดวงก็มาเข้าสวนมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อช่องซะบ่พี่น้อง เปลี่ยนเป็นตาดวง Yaisom เอาอยู่บ่พี่น้อง ก็ง่ายเนาะ ช่องตาดวง Yaisom ก่อนเที่ยงค่ะ เข้าสวนก่อนเที่ยง มาหาเลาะเบิ่งมะพร้าวก่อน ต่อท่อขึ้นแท่งพี่น้อง หลายปีเลย ไม้กระดอก เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก บางอันก็ชำรุดเนาะ เมื่อยซ่อมแล้วก็ปล่อยไป เฮาบ่ได้เสียค่าน้ำดอก ลูกน้องก็หลายหลายพี่น้อง ไปไหนไปด้วยเนาะ เห็นคนไปทางใดก็ตาม ก็อุ่นใจเนาะ หลายโต ซอยกันเบิ่งแนมเส้นทางไป เพราะว่าช่วงนี้หญ้าก็รก แต่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ไม่มีหญ้าคอมมิวนิสต์ มีแต่หญ้าต้นน้อยต้นเตี้ย เพราะว่าต้นมะพร้าวใหญ่แล้วก็คลุมไปทั่ว หญ้าก็เลยมีแต่ต้นเตี้ยเป็นส่วนใหญ่ ไก่พาลูกมาหากิน ก็มีหญ้าแบบนี้แหละค่ะ มะพร้าวแฝด หากะติดลูกต้นหนึ่งค่ะ ต้นสองยังไม่ติดลูก แทงจั่นแล้วแต่ดอกหล่นเบิด เพราะว่ามีแต่เกสรตัวผู้ ดกคักพี่น้องต้นนะ ต้นสูง มะพร้าวกลาย หน่วยใหญ่ปานมะพร้าวแกงค่ะ ก็มีหลายต้นในสวนนี่ ประมาณ 20 ขึ้นพุ้นล่ะค่ะ เป็นคนสุดท้ายเนาะที่ได้ต้นกล้ามาปลูก โอ้ย เอาไม้ปักหลักต้นหนึ่งค่ะ สาม สี่ ห้า มัดก้านใบเขา ถางออกรัศมีสูงเป็นเมตรกว่า คล้ายๆกับต้นมะพร้าวที่ข้ามปีมาแล้วค่ะ มาเลาะเอามะพร้าวนี่แหละค่ะ เก็บไป ก็บ่ค่อยดกเนาะ มีต้นดก ต้นไม่ดก ช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็นานๆเข้าทีค่ะ ถ้ามีคนอยากได้ก็จั่งเข้ามาหาให้ มะพร้าวน้ำหอม บางทีก็บ่มีค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยดก แล้วก็บ่ได้บำรุงเต็มที่ บอกตามตรงเนาะ คือฮอร์โมนนี่บ่ได้ฉีดพ่นเลย เบิ่งคนพี่น้อง <laughs> ทำไปเฮ็ดเวียกไปตามประสา บ่ได้จริงจังปานใดพี่น้อง ทำสวนนี่ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ เฮาบ่ได้ซีเรียส บ่ได้ลงทุนหลายหั้นนะ กำลังแฮงก็คือแรงงานเจ้าของนี่แหละค่ะ เฮ็ดไป ขอคมบ่เข้าพี่น้อง ขอคมบ่คม คือหลายปี แบบนี้ต้องหากรรไกรตัดเนาะ มีด้ามยาวๆ เห็นโฆษณาเพิ่นก็แก็บเข้า ขาดปุ๊ด ต้องใช้บันไดซอยค่ะ ต้นสูง บ่ขึ้นเด้อพี่น้อง บ่ปีนต้นมะพร้าว ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น เดี๋ยวจะทำด้ามยาวๆ เอาไม้ซางไพรมาเฮ็ดด้าม ใส่ขอคมยาวก็บ่ขึ้นค่ะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น บันไดนี่ก็มีสองอันเนาะ อันยาวแล้วก็อันสั้น ก็ระวังไปนำ เฮาขึ้นมะพร้าวนี่ต้องระวัง ยุงกัดพี่น้อง เข้าสวน มียากันยุงไปนำค่ะ ดูบ๊อบบี้ บ่เวอร์ ยุ่มหุ่ม โอ้ย โดนๆ จั่งเข้ามาค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนยุงเยอะ ทางหมากพร้าว กระโปรงหมู่นั่นก็บ่ค่อยสะสางปานใดช่วงนี้เนาะ หน้าฝน Yaisom ก็กองๆ ไว้นั่นแหละค่ะ ก็รกๆ หน่อย ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาก็บ่ซีเรียสเรื่องนี้ ขอแต่ว่าเดินไปได้ เฮาย่างไปได้ หมากดกแหน่จักหน่อย พอใช้ได้อยู่ ก็บ่ถึงกับรกปานใดเนาะ ไม่ถึงกับรกเท่าไหร่ กองๆ ไว้ ดีกว่ายะยายบ่มีทางย่างค่ะ ขอแต่เดินได้สบายก็โอเคแล้วพี่น้อง อันนี้บรรยากาศในสวนมะพร้าวน้ำหอม 5 คูณ 5 เมตรพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถว เพราะว่าดินโคกเป็นต้นที่ใหญ่ไว งามเร็ว แต่ว่าระบบน้ำนี่ให้สมบูรณ์เด้อพี่น้อง ถ้าใผอยากปลูกมือใหม่นะ ให้สมบูรณ์ให้เต็มที่เลย บ่ต้องย้านเสียงบประมาณหลาย เสียเทื่อเดียวให้มันคุ้มค่าเลย คือ Yaisom นี่ โอ้ย ตอนแรกก็เอาท่อ PVC นี่บ่เป็นเด้อพี่น้อง ได้รื้อใหม่ ต้องใช้ท่อ PE ก็ประมาณ 13 มิลพุ้นแหละค่ะ ถ้าไผอยากได้ใหญ่กว่านั้นก็แฮ่งดี ระบบน้ำความดันแฮงก็แฮงคักพี่น้อง แต่ของ Yaisom นี่แท็งตั้งคู่สระ โอ้ย ก็ไปส่ำนั้นแหละ ตามงบเฮา ถ้ามีแท็งน้ำเนาะ ยกระดับสูงขึ้นไปอีก คือเพิ่นเฮ็ดนะ โอ้ย ก็สิโอเคกว่านี้อยู่ดอกค่ะ ใส่บ่อใหญ่เลย ใส่ปั๊มสามแรงขึ้นพุ้นแหละค่ะพี่น้อง อันนี้ Yaisom มีสามบ่อในสวนเนี่ย บ่อสองนี้ยังบ่ได้ใช้แล้วช่วงนี้เนาะ บ่อสามก็คือเอาน้ำจากสระหั้นแหละ บ่ได้เจาะค่ะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ปั๊มนะ ใช้ปั๊มจากแผงโซลาร์เซลล์ ก็เลยถือว่าเป็นสามบ่อ อนาคตยังสิได้เอาอีกค่ะพี่น้อง มันไม่พอเนาะ ระบบน้ำเนี่ย ก็ย้อนว่า เพิ่นเอิ้นว่าแนวใดนะ เสียน้อยเสียยากเนาะ เสียมากผัดเสียง่าย โอ้ย นอกจากไผบ่มีทุนก็บ่ว่ากัน ถ้าใครมีงบประมาณมีทุนแล้วก็จัดการไปเลยพี่น้อง บ่ต้องรอเวลา บ่ต้องรอโอกาส คือ Yaisom นี่รวมแล้วเสียดายของอีกค่ะ รื้อใหม่หมดท่อ PVC ระบบน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ โอ้ ได้เจาะแล้วเจาะอีก เจาะบ่อเดียวเลย ต่อท่อไปทั่วสวนค่ะพี่น้อง ใส่สามแรงขึ้นแผง จักแผงก็คำนวณกันไปนะหั่นเนาะ ทุกวันนี้ก็บ่แพงค่ะพี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์จับต้องได้ บ่คือสมัยแต่ก่อนๆ เจาะน้ำบาดาลก็บ่แพงค่ะ ก็ช่วงนี้ทยอยติดหน่วยเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง แทงจันทน์ติดลูกเรื่อยๆ มะพร้าวน้ำหอม Yaisom ก็พอได้ขายไปเรื่อยๆค่ะ คือตอนนี้ อ้าว อะไรเนี่ยเบิ้ม คือตอนนี้ Yaisom ก็ขายให้คนข้างนอกแล้วค่ะ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ฮอลแลนด์ยังได้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ส่วนหน่วยสุกก็กินไปแล้ว เกิดเองจากปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว โพดละเพิ่นยังย้อนแสงเนาะ เจอแสงแดดก็เลยเป็นขาวๆ คือขายเองให้คนข้างนอกค่ะ เพราะว่าสวนมะพร้าวก็บางสวนก็บ่ติดหน่วยออกมากหลายปานใด กระเทินเนาะ ทางบริษัทเพิ่นกระเทินมาซื้อแบบนี้ ก็เลยขายให้ทางนอกเสีย ได้ส่ำใดก็เอาหั้นนะพี่น้อง บ่มีหมู่ บ่มีเพื่อนขายก็ว่าไปเนาะ เลยขายให้ทางนอกไป อย่างมะพร้าวก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ขายไปเทื่อละรถบรรทุกตาดวงนั่นแหละค่ะ ไปเทื่อละรถก็บ่ได้หลายเนาะ ทยอยเรื่อยๆ บรรยากาศออกหน้าสวนแล้วค่ะพี่น้อง เลาะมาเลาะมายุงออกไปละบัดนี้ ยุงเยอะ แม่ลูก แม่รับเงิน ลูกเบิ้ม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยค่ะพี่น้อง ไผมีแนวทางดีๆก็แนะนำได้เด้อค่ะพี่น้อง Yaisom ก็สินำมาปรับปรุงในสวนนี่แหละค่ะ เพื่อที่สิให้ดีขึ้น ในคราวครั้งต่อไปค่ะ